ก็จะมีใบเตยนะคะเพื่อให้มีความหอมนะคะประมาณสัก 1-2 ใบนะคะก็มีแค่นี้แล้วก็มีตัวปลากริมที่เดี๋ยวเราจะต้องใส่นะคะช่วงที่เราจะต้องทำนะคะเราจะต้องนำน้ำตาลนะคะมาผัดให้เป็นสีเข้มๆก่อนนะคะเพื่อตัวขนมจะได้มีสีสวยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลลงไปผัดเลยนะคะ ค่ะผัดพอน้ำตาลมีสีออกแดงๆเข้มๆแล้วนะคะเราก็จะใส่หางกะทิลงไปนะคะ แล้วก็จะ ใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะช่วยให้หอมนะคะ ใช้น้ำตาล150 กรัมนะคะหรือว่าจะใช้มากน้อยกว่านี้สักหน่อยก็ได้
อันนี้เราใช้น้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมคะ
วันนี้ใช้น้ำตาลโตนดค่ะน้ำตาลโตนดก็ได้มาจาก
อ๋อ ค่ะต้นตาลนะคะ
ต้นตาลนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นส่วนของน้ำกะทิปลากริมนะคะมีส่วนของน้ำตาลเดี๋ยวเราจะค่อยๆผัดนะคะ ส่วนของน้ำกะทิไข่เต่าเดี๋ยวเราก็คงจะต้องทำ พร้อมๆกันนะคะอันนั้นเดี๋ยวผัดไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะมาดูน้ำกะทิไข่เต่าอีกครั้งหนึ่งนะคะช่วงนั้นก็จะเป็น ช่วงที่เราจะต้องเคี่ยวให้น้ำตาลมีสีแดงๆนะคะเพื่อให้ตัวขนมปลากริมเนี่ยเป็นตัวสีแดงๆสวยนะคะเราก็ต้องเอาน้ำตาลไปผัดให้สีเข้มสักนิดนึงเพราะว่าน้ำตาลโตนดสีมันจะอ่อนใช่ไหมคะถ้าเราซื้อมาแล้วน้ำตาลสีเข้มเนี่ยเราอาจจะผัดแค่แป๊บเดียว
ค่ะ ใช่ แป๊บเดียวค่ะ
ค่ะอันนี้ผัดเพื่อให้แต่งให้สีขนมสวยนะคะส่วนของไข่เต่านะคะก็จะมีหัวกะทินะคะ หัวกะทินี่ก็จะประมาณใช้เท่ากันนะคะ1 เศษ 1 ส่วน 4ถ้วยเราก็จะใช้หัวกะทิล้วนๆเลยนะคะเพราะว่าตัวไข่เต่าเนี่ยจะต้องมีความมันนะคะเราก็จะใช้หัวกะทิที่มีความเข้มข้นนะคะ1 เศษ 1 ส่วน 4ถ้วยนะคะแล้วก็มีเกลือนะคะเกลือนี่อาจจะใส่ประมาณเศษ3 ส่วน 4ช้อนชาหรือ1ช้อนชานะคะเราต้องชิมดูนะคะว่าเราชอบเค็มมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าคุณผู้ชมอาจจะใส่แค่เศษ3 ส่วน 4ช้อนชาก่อนนะคะแล้วก็ถ้าไม่เค็มนะคะก็เติมอีกนิดหนึ่งนะคะแล้วก็มีใบเตยเช่นเดียวกันนะคะเพื่อให้ กะทิเนี่ยมีความหอมนะคะเราก็จะใช้ใบเตยหั่นนะคะเป็นท่อนสั้นๆอีกประมาณใบหรือ2ใบแล้วก็มีส่วนของไข่เต่านะคะเดี๋ยวเราก็จะนำส่วนของกะทินี้นะคะไปตั้งไฟ
น้ำตาลเริ่มละลายแล้วนะคะ
ค่ะ
สีก็จะค่อยๆเข้มขึ้นนะคะ
ค่ะพอดีไฟยังไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ทำพร้อมกันเลยนะคะจะได้ทันเวลา อันนั้นก็ผัดน้ำตาลไปนะคะส่วนอันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะผสมส่วนของกะทิค่ะ ไข่เต่าก็ทำไม่ยุ่งยากนะคะแค่เอากะทิมาผสมกับเกลือแล้วก็ตั้งไฟนะคะคอยคนอย่าให้หัวกะทิแตกมันนะคะก็ใช้ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณสุผัดน้ำตาลไปก่อนนะคะเดี๋ยวครูจะย้ายมาตรงนี้ทำส่วนของไข่เต่า นะคะเราก็จะนำส่วนของหัวกะทินะคะ1/1/4ถ้วย ผสมกับส่วนของเกลือค่ะเศษ3/4ช้อนชา แล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไปใบเตยต้องล้างให้สะอาดด้วยนะคะ นี่ค่ะแล้วก็นำไปตั้งไฟ อันนี้เป็นน้ำกะทิไข่เต่าจะมีลักษณะขาวนะคะแล้วก็มีความเค็ม ไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยนะคะให้มีรสชาติออกเค็มๆส่วนของปลากริมนะคะก็จะมีความหอมของน้ำตาลแล้วก็มีแต่ความหวานนะคะไม่มีรสเค็ม นะคะผัดไปแป๊บหนึ่งนะคะให้น้ำตาลเข้มหน่อย ค่ะช่วงนี้นะคะก็ คนไปเรื่อยๆนะคะใช้ไฟปานกลางค่ะอย่าให้กะทิแตกมันนะคะ ถ้ากะทิแตกมันก็จะดูไม่น่ารับประทาน เดี๋ยวพอกะทิเริ่มร้อนนะคะเราก็จะนำไข่เต่าลงไปแล้วก็ตั้งไฟสักพักหนึ่งนะคะ ให้เดือดแล้วก็ นำไปรับประทานได้ค่ะ ตอนนี้ส่วนปลากริมก็เริ่มหอมน้ำตาลแล้วนะคะ
ค่ะ
เราต้องเสร็จพร้อมกันแน่เลยค่ะ ทำเสร็จพร้อมกันนะ
เพราะเราต้องเอามาผสมกันนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเวลาที่น้ำตาลเปลี่ยนสีแล้วค่อยไปดูนะคะว่าน้ำตาล ลักษณะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะไข่เต่านะคะกะทิไข่เต่าเริ่มร้อนแล้วนะคะใส่ไข่เต่าลงไปเลยค่ะ แล้วก็ต้มสักพักหนึ่งนะคะ ให้กะทิซึมเข้าไปในตัวแป้งค่ะ ใช้ไฟอย่าแรงมากนะคะ ช่วงที่ทำเสร็จใหม่ๆนะคะท่านผู้ชมอาจจะ มีลักษณะคือแป้งยังไม่ค่อยข้นนะคะอาจจะแบบอุ๊ยยังเหลวๆอยู่เลยยังดูไม่เหมือนแป้งข้นๆนะคะเราต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะแป้งก็จะดูดกะทิแล้วก็จะอืดข้นขึ้นค่ะ ถ้าเรารับประทานเลยเนี่ยนะคะแป้งจะยัง ลักษณะของขนมนะคะยังไม่ข้นนะคะเพราะว่าแป้งยังไม่ดูดกะทิไป นะคะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
น้ำตาลก็เริ่มเป็นสีเข้มขึ้นแล้วนะคะ
ค่ะเราก็จะใส่หางกะทิลงไป
ค่ะ
ค่ะยกลงก็ได้ค่ะยกลงสักครู่นะคะ เผื่อท่านผู้ชมดูไม่ทันอันนี้นะคะเราจะใส่กะทิลงไป ค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นะคะสีของขนมก็จะเข้มขึ้นนะคะ ใช้เตาไฟฟ้าเวลาร้อนจะร้อนนานนะคะค่ะ
ร้อนมากเลยนะคะ
ช่วงก่อนจะร้อนก็จะต้องใช้เวลานิดนึงเดี๋ยวยกขึ้นไปตั้งที่เตาก็ได้ค่ะน้ำตาลก็จะละลาย
เรายังร้อนอยู่นะคะ
ค่ะ เปิดไฟอย่าแรงมากช่วงเมื่อกี้เราใช้ไฟแรงนิดนึงเพราะว่า ให้สีของน้ำตาลเข้ม ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะใส่ตัวปลากริมลงไป แล้วก็ต้มสักพักหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาลละลายให้ดีค่ะ
ค่ะ สีของน้ำตาลก็จะรัดตัวปลากริมนะคะให้เหนียวแล้วก็หวานนะคะ
ค่ะ ค่ะความเข้มข้นนะคะของน้ำตาลที่เราใช้จะมีความหวานก็จะทำให้ไปรัดตัวปลากริมเนี่ยนะคะให้ข้นขึ้นแล้วก็เส้นก็ตัวขนมก็จะแข็งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางคนอาจจะใช้สูตรที่มีส่วนผสมของ อะไรนะคะ น้ำปูนใสนะคะเพื่อให้แป้งเนี่ยมีความ
ค่ะ
เหนียวนะคะมีความแข็งนะคะแต่สูตรเราไม่ได้ใช้นะคะ
เหนียวขึ้นค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาทวนส่วนผสมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ส่วนผสมนะคะ ตัวแป้งนะคะ
ค่ะเราจะมีการทำขนมปลากริมไข่เต่านี่จะต้องมีทำตัวแป้งนะคะแล้วก็มีแป้งนวลนะคะแล้วก็จะมีส่วนของ ตัวกะทินะคะที่จะต้องทำ เดี๋ยวเรามาตวนส่วนผสมตัวแป้งก่อนนะคะ
ค่ะ ตัวแป้งนะคะ วันนี้เราใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ
ค่ะ
1/1/4ถ้วย แป้งเท้ายายม่อม2ช้อนโต๊ะ แป้งมัน2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำ1/1/4ถ้วยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นตัวแป้งนะคะ ส่วนตัวแป้งนวลนะคะก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า2ช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งมัน2ช้อนโต๊ะนะคะ เราก็จะนำแป้งนวลมาผสมกันนะคะใช้สำหรับตอนปั้นนะคะ ส่วนกะทินะคะเราก็จะมีแยกเป็นกะทิที่ทำตัวปลากริมนะคะกับกะทิไข่เต่า กะทิตัวปลากริมนะคะเราจะใช้หางกะทินะคะ1/1/4ถ้วยนะคะแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลโตนดนะคะ150กรัมใบเตยนะคะหั่นเป็นท่อนสั้น 1-2 ใบ ถ้าน้ำกะทิไข่เต่านะคะเราก็จะใช้หัวกะทินะคะข้นๆนะคะ1/1/4ถ้วยค่ะแล้วก็เกลือป่นนะคะเศษ3/4ถึง1ช้อนชานะคะลองใช้เศษ3/4ก่อนนะคะแล้วเราก็ชิมดูนะคะแล้วก็มีใบเตยหั่นท่อนสั้นๆ1-2 ใบนะคะเศษ3/4ช้อนชานะคะท่านผู้ชมอาจจะตวงไม่ถูกนะคะเราก็จะใช้ช้อนนะคะครึ่งช้อนชาตวงครั้งหนึ่งแล้วก็เศษ1/4ช้อนชาตวงอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นเกลือป่นเศษ3/4ช้อนชานะคะทีนี้วิธีทำนะคะเราก็จะผสมแป้งทั้ง3อย่างรวมกันใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะคะก็ใส่น้ำแล้วก็นำไปตั้งไฟกวนนะคะพอแป้งสุกนะคะไม่สุกมากนะคะเราก็เอาขึ้นมาแล้วก็นวดพักไว้พออุ่นๆนะคะใช้พายางหรือพายพลาสติกก็ได้ค่ะนวดนะคะให้เนื้อเนียนแล้วก็นำมาปั้นนะคะเวลาปั้นถ้าติดมือก็ใช้แป้งนวลช่วยนะคะส่วนตัวปลากริมนะคะจะปั้นเป็นตัวยาวหัวท้ายแหลมนะคะไข่เต่าก็จะปั้นรูปลีๆคล้ายๆไข่เต่าค่ะนะคะส่วนการทำน้ำกะทินะคะก็นำส่วนของหัวกะทิใบเตยแล้วก็เกลือนะคะผสมรวมกันนะคะแล้วก็
ค่ะ
นำไปตั้งไฟคนนะคะพอเดือดนะคะเราก็จะใส่ไข่เต่าลงไป ถ้าเป็นตัวน้ำกะทิปลากริมนะคะก็นำน้ำตาลไปผัดก่อนนะคะผัดให้มีสีเข้มๆนะคะเสร็จแล้วนะคะพอน้ำตาลมีสีเข้มดีแล้วนะคะเราก็จะใส่ หางกะทิลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ตัวปลากริมลงไปด้วยนะคะถ้าให้หอมเราก็จะใช้ใบเตยช่วยนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะตักใส่หม้อเลยพี่สุตักใส่หม้อนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็จะใช้หม้อดินตักนะคะ หรือว่าจะตักใส่ภาชนะที่ท่านผู้ชมชอบก็ได้นะคะที่อยากจะตักเสิร์ฟนะคะ
เราใช้เหมือนที่เขาทำขายกันนะคะ แต่ย่อส่วนลงมาหน่อยค่ะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าทิ้งเอาไว้นะคะก็จะข้นขึ้นนะคะขนมปลากริมไข่เต่านี่ถ้าจะอร่อยก็คือต้องหอมกะทินะคะแล้วก็มีความข้น ความเค็มของตัวกะทินะคะ
แต่ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ ถึงจะรับประทานนะคะ เราจะไม่รับประทานตอนร้อนๆนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ขนมไข่เต่า ปลากริมค่ะ แสดงว่าไม่ชอบหวานนะคะปลากริมน้อยกว่าไข่เต่า ไข่เต่าดูสิคะเกือบหกนะคะ
ชอบเค็มค่ะ ค่ะ
เกือบหกจากหม้อเลยนะคะ
ค่ะ
ชอบตัวไข่เต่ามากกว่านะคะชอบเค็มนะคะเลยตักเค็มซะเยอะเลยดูสิคะแหมตักเลอะอีกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวต้องเช็ดนิดนึงพอดีไม่ทันเห็นค่ะว่าเลอะนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่เช็ดให้เรียบร้อยแล้วก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลากริมไข่เต่าของเรานะคะ ค่ะวันนี้ก็อาจจะใช้เวลามากสักนิดนึงนะคะเพราะเราจะปั้นจนเสร็จเลยนะคะท่านผู้ชมลองไปชม <laughs> ลองไปทำดูนะคะแล้วถ้าท่านผู้ชมชมการสาธิตแล้วนะคะมีข้อสงสัยอะไรนะคะก็โทรศัพท์มาถามได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันกับคุณสุภักดีต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ
ค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะทุกวันอังคารค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ